ในกรณีถ่านรีโมทแบตเตอรี่อ่อน หมายถึงว่าแบตเตอรี่ของรีโมท Honda Smart Key ทุกรุ่นนะครับ ถ้าสัญญาณเตือนไฟกระพริบห้าครั้งลักษณะนี้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าแบตเตอรี่ของรีโมทคุณแบตเตอรี่อ่อนต้องหาเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ รีโมทแบบนี้ ถ้าถ่านหมดจะทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบผมเซลล์หนุ่มจะมาแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนถ่านรีโมทด้วยตัวเองง่ายๆ ไม่ต้องพึ่งช่างเลยนะครับ ไปดูกัน มีคนสอบถามเข้ามาเยอะว่าเอ้ยพี่หนุ่มแบตเตอรี่ Honda Smart Key ของ Honda เนี่ย ถ้าแบตมันอ่อนมันจะหาซื้อได้ที่ไหนครับ นี่นะฮะเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ นะครับห้าสิบกว่าบาทห้าสิบห้าบาทเบอร์ตรงนะฮะวิธีการเปลี่ยนนะครับอ่ะถ้ามีเหรียญห้าเหรียญบาทนะครับ นี่ ใส่ลงไปตรงช่องนี้นะครับ บิด ปั๊บง่ายๆเลย นะฮะออกมาปุ๊บจะเจอถ่านนะฮะแผงวงจรตัวนี้นะครับ วางไว้แล้วก็จะเจอถ่านก็ใช้นิ้วหรืออะไรก็ได้ที่ปลายแหลมนะครับ แงะถ่านออกมาครับ อ่าเสร็จแล้วอันนี้เบอร์นะฮะเบอร์นี่ ไปที่เซเว่นนะครับ ต้องดูเบอร์นี่ฮะ เบอร์มันมีอยู่แล้วครับ วี สาม อ่ะของใหม่ครับ แกะออกมาเลยครับ เบอร์ต้องตรงนะฮะ ก็ วี สาม นะครับ Panasonic นะครับง่ายๆเลย เซเว่นนะฮะมีทุกที่มานะครับ อันนี้ถ่านใหม่นะครับผม นี่ถ่านใหม่นะนะครับอ่ะ เบอร์ตรงนะฮะอันนี้ถ่านใหม่นะอันนี้เบอร์เก่านะฮะ อ่ะตรงกันอันนี้อันใหม่นะอ่ะใส่เข้าไปนะครับ ง่ายๆเลย หันหน้ากลมๆขึ้นนะฮะไม่ใช่หันหน้ากลมๆลงนะหันหน้าขึ้นแบบนี้ นะครับอ่าอ่าก็คือหน้าหน้ากลมหน้าหน้าแบนเนี่ยมันจะขึ้นข้างบนนะครับอ่าแล้วก็ประกบเข้าไปง่ายๆเลย แค่นี้เป็นอันว่าเสร็จนะครับ อ่า เทดูอ่าเรียบร้อย นี่เป็นเทคนิคนะครับอ่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหนุ่มคลิปบันเทิง